เนี่ยไอ้ที่ว้ามึงอะโคตรขวางกูเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สบายดีกันหรือเปล่าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twentyzax นะครับผมวันนี้รู้สึกว่าร่างกายอยากปะทะกับลูกกระสุนยังไงไม่รู้เลยนะทุกคนนะก็เลยมาเล่นเกม Apex นะครับว่าเจ๋งใช่ไหมเกม Apex นี่คนเล่นเก่งเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมไปจอยดิสก่อนว่าไงวะเพื่อนเบสพร้อมยังวะ
รอบระหว่าง
เอาว่า
แล้วน้องมึงอีกคนนึง
เดี๋ยวนะมัน on หรือยังขอร้องเฮ้ยมันยังไม่ on เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งก็ได้รอแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหล
เอ้ยมาแล้วออนไลน์แล้วงั้นเดี๋ยวกดเลยกดเชิญด้วยความรวดเร็ว วันนี้เราจะไปยิงคนน้องร่างกายอยากปะทะกับลูกกระสุน ได้ข่าวว่าพวก
สักครู่
Apex พวกนี้มันแบบว่าอะไรนะเจ๋งใช่ไหมยิงเก่งใช่ไหมอยากเจอจริงๆเลยขนาดไหนกันเชียว ใช่ไหมเบส
ไม่เน้นสู้ เน้นแบกแบนเนอร์ครับผม
<laughs> พร้อมยังน้องกด ready เลยข้างล่างไงข้างล่างไว้มุมซ้ายล่างไงน้องเร็วอยาก
มันกดไม่ไล่อ่ะ
นี่ทำไมถึงกดไม่ได้ทำไมอยากปะทะกับลูกกระสุนจริงๆไอ้เบสมึงแรงสูงปะวะเ
อ๋อที่
เกี่ยวกับแรง
กี่ยวปะวะ ทำไมกด ready ไม่ได้
เลเวลเท่าไหร่อ่ะ
กูเลเวล14น้องเลเวลเท่าไหร่น้อง
ดูตรงไหนเหรอ
โอเคไอ้แจ็คเปลี่ยนเป็นโหมดธรรมดาเพื่อ
จบแล้ว
เรายังเลเวล3อยู่เลย
ไม่นะ เจอกัน
บอกให้โหมดนี้ตึงกว่าโหมดแรงอีกนะ
อย่าไปหยองกูอยากเจอแบบว่าอยากโหดๆอ่ะ
มันคิดว่ามันจะมาเล่นผ่อนคลายกันไหมแล้วมันก็คิดเหมือนกันหมด ตีแชมป์แม่งโหดกว่าตีในแรงอีกอะ
ได้ข่าวว่าเจ๋งเฮ้ย
แจ็คโหลดอะไรแจ็ค
ลูซิโนโดดไปแฉ
อ่าโดนไหนอ่ะ
เนาะ กด control ค้างมาเด้กด control ค้างมาเดี๋ยวพี่โดดเองน้อง
คนซ้ายมา ทางซ้าย
I need a jump master.
เยี่ยมยอด
Hostile over there.
ตรงไหนอะไรตรงไหน
Let's land here.
ไป
Here we go.
อยาก
Ready up.
โอ้เดือดเกินพนม
ร่างกายอยากปะทะกับลูกกระสุน <laughs> ขนาดไหนกันเชียวฮะ
เราจะโดดห้องนานนะ
พวก Apex มันจะขนาดไหนกันเชียว
มีศัตรูไหม
ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวนะปืน
มีข้างหลังตีนึง
เล่นยังไง ฮัลโหล เอ้ยเอ้ยเก็บดะไป อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน ไปเร็วมีพกโง่ๆอยู่อันนึง
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ย เบสโหดแจ๊ดกูกำลังไปกูกำลังไป มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน mark ดิ mark ดิ
อยู่ตรง กูเนี่ย
Enemy over there.
มาเลยมาเลย
นอนไปนอนไป
มันชุบกันอยู่
เฮ้ย
มันโดดลงที่สูงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่อะ
มันน็อกอีกฟองแล้วมันน็อกอีกทีนึง
เฮ้ยดาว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 
Already inside.
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครดาว
มันเจ็บมากมันเจ็บมากมันจะซ้ำมันจะซ้ำ
กูกำลังมากูกำลังมากูกำลังมา
ซ้ำไปแล้ว
ชุบกันอยู่โอ้โหเร็วเลย เร็วเลยมันชุบกันอยู่
Just us now.
กูกำลังมากูกำลังมาอดทนไว้เดี๋ยวกูไป
ขาแล้วขาแล้ว
โอ้เยอะเยอะ
เก็บ banner มึงแล้วกูไปชุบเอง <laughs> อย่าไปหยองดิ
โอ้เยอะเยอะ
ไม่คือมันเจ็บหมดแล้วไงถ้าไปตอนนี้ก็คือจะได้เลย
แน่แน่เอาหมูสวัสดีครับ
มันไม่ค่อยมีปืนนี่แหละ
เฮ้ยกูโดน
ปลอม
กูยิงแรงแรก
จริงผม
ตายตายตายไหมตายไหม
กูยิงร่างแยกมันเบส โอ้ยบ้าเอ้ยน้องฆ่ามัน ไม่มีเกาะ
โอ้ยมันไม่ตาย โอ้ยเยอะจังวะ
ไม่เห็นจะเก่งเลยพวกนี้ โอ้โถ
เรียบร้อยแพ้
เอาใหม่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 เมื่อกี้คือ warm เมื่อกี้เขาเรียกว่า warm ใช่ไหมน้อง
วอร์มจ้า
เมื่อกี้คือยังไม่ได้ของไงใช่ไหม
มีแค่พกโง่ๆอันหนึ่ง
อะไรกัน เฮ้ย
มันจะจำมาเตอร์แล้วนะ
กูโดดเองกูโดดเองเบสกูโดดเอง
Somebody strapped their G-suit too tight this morning.
ฟาร์มก่อนนะเราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพื่อนเดี๋ยวนี้
เร็วเกิน
เราฟาร์มก่อนถูกต้องละ
ข้างหลังมีหนึ่งตี้นะ
ที่นี้มีของปะวะ ทำไมเบสแยกตัวออกไปวะ
มี ตรงนั้นแหละ
ชัวร์ชัวร์
ชุบกูด้วยนะกูอาจจะโดนลุม
มึงอย่าไปที่อื่นนะมึงไปที่อื่นอ่ะ เดี๋ยวเอ้ย
อันนี้มันคืออะไรอะไรไม่รู้
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มันแย่งของกันถ้าเข้าไปตรงนั้น บ้านมีแค่สองซอย
ฮัลโหลปืนปืน
เหี้ย
ไอ้นิดกัน <laughs> ปืนอยู่ไหนหมดวะอ๋อนี่นี่ เจอกล่องเจอกล่อง
เขาเรียกเว็บพอนนะ
วัดเก็บไม่ได้
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยปิงปิง
เฮ้ย
เด็ดลูกซอง
เบสเดี๋ยวกูไปหาเพื่อน
เออได้โวลแล้ว
น้อง เราไปหาเบสดีกว่าไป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 
Let's go ไปเลย
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วแสงอันนี้ปืน อู้ ตุตีป่ะตุตีใน Apex <laughs> เบสรอกูด้วย เอิ้น
เดี๋ยวนะ
กูอยู่แถวนี้
กูอย่าง warp เลยตัวกูอย่าง
ทำไม stream มัน
warp เลยวะ
ไม่ทำไม stream มันกระตุก โหลไม่นะ
มันต้องเป็นเพราะเน็ตของใครบางคนแน่เลย
เน็ตกูแล้วทั้งนั้น
เน็ตกูนี่แหละเพื่อน <laughs> ตัวกูถอยหลังได้ด้วยโคตรโหด
เปล่าในนั้นมันกระตุกอ่ะในไลฟ์อ่ะ
ใครมี scope ใครบ้าง อยากได้ scope ไกล scope
ไม่มีเลยคำว่า scope นะ
ถ้ามี scope ไกลจะเล่น
ข้างหน้านี้น่าจะมีตัว
snipe ไหน mark ดิ นู่นเหรอ
Target spotted.
มันโหนเชือกได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ เป็นนั่นซี่แหละ
เฮ้ยมันอยู่ไหนเจอไหมเจอคนไหม
ไม่เจอ
อยากปะทะว่ะ
สักครู่
ใจเย็นใจเย็น นี่ไงมีตัวแล้ว
ไหน มันอยู่ไหน
ตรงกูเนี่ยตรงกูเต็มเลย ตรงกูเต็มเลย
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูเก็บ
เฉย
หมออยู่ไหนหมอมาแตะหน่อย
กูโดนสโลว์
เดี๋ยว set stream อยู่
กูยังไม่โดนเลย <laughs> โอ้ยลากกล่องนะ
กูนึกว่าเสียงโหนเชือกโหนเชือกของเพื่อนนะเนี่ย
เออ ฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอามาเลยเอามาเลย โดนมันโดนอยู่โดนอยู่
อ่า
เอาไปเอาไป
7 damage ไอ้แซกโอ้โหยิงไป109เลยว่ะเอาเรื่อง
มันเจ๋งจริงเหรอวะเกมเนี้ยแบบนี้แหละร่างกายมันจะเล่าร้อนหน่อยนะมันต้องแบบนี้โหดๆแบบนี้ มันเล่าร้อนหน่อย
I am the jump master
เอาว่า เอาวะเราต้องให้ The Best โดดบ้างครับจังหวะนี้เอาไหนดีเพื่อน นี่ไหมนี่ไหม
Let's land here.
นี่เลยไหมนี่เลยไหมนี่เลย
Target over there.
ไปเลยว่าเนี่ย
บิน
เหลือ10 คนเองไปหลังๆก็ได้นะ
นี่ไปเลยนี่ไปเลย
Let's land here.
มึงเห็นฟ้าๆข้างซ้ายไหม
It's land here.
ไปตรงนี้ดีกว่า
Let's land.
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
Remember, eyes on the prize.
อย่าไปหยอง
น้องจะได้เวลขึ้นเร็วๆ ไปลึกๆหน่อยไปลึกๆหน่อย
จัดไปครับ
เอาว่า รอบนี้กูนี่แบบว่าเอาจริงสุดๆอะบอกเลย เมื่อกี้กูไม่มีเกาะไงเมื่อกี้มันมีเกาะฟ้าแล้วสู้ไม่ได้
Attention. First blood.
มีอะไรมั่งอ่ะ เฮ้ย
โอ้กูได้ปืนเทพแล้วมากูพร้อมแล้ว
หลอน
มาเบสชนะแล้วเกมเนี้ย
โอเคนะเมื่อวาน
เฮ้ย
ต้องเอาความมั่นใจขนาดนี้มาจากไหน อันนี้คือเมืองแบบว่าคนไม่ค่อยลงเลยวะ หรือว่าเราเหมาะกับเมืองแบบนี้ไหม
อย่าเรียกว่าเมืองเลย เรียกว่าไม่มีของเลยดีกว่า
แต่ว่าร่างกายต้องการปะทะว่ะ ร่างกายต้องการกระสุนปะทะกับลูกกระสุน
มีแต่ปืนพกเนี่ย
อันนี้จริงจังใช่ไหมตอนนี้เราจริงจังใช่ไหม จังเจ็บจังเจ็บมิ่งไง กูกำลังไปเบส
ไอ้ตรงนี้ฟาร์มได้เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครฟาร์ม
Let's see what we have over here.
เกาะฟ้าเหรออยู่ในรถเหรอ
เรา
ใช่ใช่
เราต้องเหิน นภา
เอาวะ
หรือเหินเวหา ไปดีกว่า
พร้อมบวกครับพร้อมบวกจัด จ้านมากจังหวะนี้
Ooh, care package on the way. I like the sound of that.
จ้าพร้อมเลยยังไม่มีปืนรัวเลยจ้า
นี่ไงกูอ่ะ เฮ้ยเบสมีคนยิง ไม่ใช่นี่หว่าน้องยิงมา
<laughs>
ไป ล่าไหมล่าไหมพร้อมแล้ว ก่อนที่มันจะได้เกาะม่วงกันไป เบสเราอยู่นอกวงหรือเปล่า
ใช่ใช่
เราเข้าวงไป
Heat shield here. Could be helpful in a pinch.
เถอะถ้างั้นก็ไปกัน
วงอยู่ใส
เดี๋ยวมากเลย
Might be something good this way.
เจอสไน ป์บอกหน่อยนะ
เอาวะ
แม่วงบีบ
วิ่งแล้วตอนนี้จังหวะนี้วิ่งหนีวงครับผม
โกจะโยมเที่ย
ไป
ทางตัด
อย่าห่างกันด้วยเราต้องสติ๊กเฮ้ยจริงจังไงอยู่ดีก็จริงจังเฉย ร่างกายอยากปะทะกับลูกกระสุนแท้ๆจริงจังเฉยเลยจังหวะนี้
วงบีบ
วงบีบ ไม่อยากเจอวง Apex เลยไม่ชอบมันมองไม่ค่อยเห็น
อุ้ย มีคนวาร์ปด้วยนะ
ลืมไปว่าพี่มี
Void running.
skill แบบว่า
แซกเปิดประตูวาร์ปวิ่งไป
Placing a portal.
นอนข้างนอกนอนข้างนอก ใช่ใช่ มันร้อนมันร้อน กูไม่รอแล้วประตูมึงไปละ
I set the portal.
นี่ไงเพื่อนมาดิ
โอเคสวยสวยอะไรประตู
ประตูเชี่ยอะไรมันไม่ทันแล้วเบสวงมันเร็วกว่า
ไม่ใช่ไง
ฮัลโหลเอื้อ
กูเห็นอะไรไม่รู้ม่วงว่ะโอ๊ยกระเป๋าม่วง
Backpack here. Helmet here. Level 2.
เออ โดนวงผาดเผา
วงไม่แรงเท่าไหร่ก็จุ่มเล่นได้อยู่นะ
เจ็บเจ็บไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบวงแดงมองไม่เห็น ไปเข้าวงดีกว่า อยู่ข้างหน้านี่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจีตายหา เอา
Patching myself up.
อย่างเจ็บ
Next ring's far.
ขณะทุกคนเข้าวงแล้วกูยังไม่ได้เข้า
กูรอดแล้ว
ยังฟาร์มอยู่
กูอยู่ในอุโมงค์ว่ะเบส
นี่
Replicator
โอเคจะ
จิ้ม
incoming.
ตามไป
เฮ้ยของเยอะมาก
Something nice.
เอาแล้วเลยฟาร์มเลยจ้า แล้วแปดสควอตแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ไป
เอาว่ะเราจะได้แชมป์เหรอวะเนี่ย
ต้องแคมแล้วว่ะ
ถ้า1-1
โอ้ยนี่
ปะทะหนึ่งปะทะหนึ่ง squad ก็ยังพอโอเคไหมกูก็เห็นกูเล่นเกมนี้มากูยังไม่เคยได้แชมป์เลยต้องจริงจังอะไรแบบนี้
เอ้ยทางขวามีทางขวามี
ขวามันยิงกันนะเสียงไกลนะ เสียงแบบ
ไม่ไกลใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
Enemy spotted.
ใกล้อยู่ที่มึงอะแต่ว่าไกลกูมากเลยกูอยู่ไกลพวกมึงมากเลยเว้ย
เอามา เดี๋ยวเปิดของให้ช็อป เผื่ออยากได้อะไรกันอีก
กูอยากได้ scope
นี่ขอฟ้าจ้า
What I want. Evo shield here. Level 2.
เอาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บ
เราไม่มีสแกนว่ะเสียดายอยากรู้อยากมีคนเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สแกนสักคนนะ
ไปหยองไปหยอง
Kill leader, go and watch out.
อืม
Mama's got a brand new bag.
ท็อปเลยเหรอ
เอาวะยิงได้28นัด
What? Remember who hooked you up. I've got your back.
สไน ไม่มีเลย
ไม่เอาไม่อยากได้อะไรเลยวะ อุ้ย
โอเคอ๋อ
มีคนยิงมาวะเนี่ยหรือว่ามึงยิงมา
มันแต่งปืนมันแต่งปืนยังไงอ่ะ
Ring's not too far. 45 left.
ไม่มี scope อะ
นั่นไงของแต่งข้างล่างลองดู ไปทางขวาเปิดประตูเข้าไปดีกว่าแต่
กูเล่นแบบ no scope เลยเนี่ย
สโคปก็เลือกเอาสิในช็อปอ่ะ
มีเหรอ
Not far from the ring, half a minute.
ไม่มีอันไหนที่ใช้ได้เลยวะ
ต้องเข้าวงว่ะไปในวงดีกว่า ไปรอมันในวงได้
Let's go this way.
ไป ได้อยู่ได้อยู่ไปพร้อมปะว่าพร้อมลุยพร้อมลุย
ของค่อนข้างโอเคอยู่นะ
10 seconds to the ring.
ค่อนข้างฟูแต่ถ้าอยากได้เกาะม่วงว่ะ
เหลือ 5 ที่แล้วอ่ะ ก็ไปยิงสิครับ
มันไม่ได้ยิงอะดิประเด็นเนี่ย <laughs> จะไม่เจอใครเลย
ยิง300ก็ได้แล้ว ระวังขวาด้วยนะ
We're all outside the ring and a wall of death is jump drive in position.
กำลังไปกำลังไป กูหาฟาร์มแบบนี้ก่อน มี
ยังไม่เห็นผู้ใด
They're shooting at me.
อ้าวมีคนยิงโก้
มึงไปไกลอ่ะกูกำลังไป
Using jump drive.
ไม่ได้ไกลเขาจะอยู่ในวงกันแล้ว
เห็นแล้ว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 
I've been down.
ตาย
ป่าเอ้ย
Recharging my shield.
กูจะเจอคนกูก็ตายไปแล้ว
แจ็ครอก่อนรอก่อน
<laughs> ตายเถอะ
เพื่อ
อุ้ยเยอะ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 
แจ็คไหลมา
วงแดกกูแหละ เมื่อกี้มันเจ็บเมื่อกี้มันเจ็บเกาะมันแตกแล้วเมื่อกี้อ่ะกูทำเกาะมันแตกแล้ว
Come on, I still need you. Listen up, I'm getting shot at.
ใจเย็นใจเย็นเราต้องเล่นในความสุขุมแล้วก็
โอ้ยจะตายแล้วเออ
Recharging my shield.
มีเกาะม่วงให้โดดโดดไอ้แจ็คเกาะกูที่เกาะม่วงมาให้แล้วนะ
I hope I can count on
ไปไปค่อยๆเล่นค่อยเล่น
No. Patching myself up. Replicator incoming.
ติดอะไรวะเนี่ยกูติดอะไรวะเนี่ย กูต้องเติมเลือดก่อนกูจะไปแม่งกูออกไปไม่ได้เว้ย
Throwing an arc star.
บ้าเอ้ย
Reloading.
วงแรงเชี่ยเลย
I looted our teammates back. Taking fire. Yeah, I'm down.
โอ้โหเกาะแดงคุณนึกว่ายิงเข้าเลือดไอ้สัตว์เกาะมันสีแดง มาแล้วตัวที่อื่นอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงไปเข้าไอ้วงปั๊มยาสิเพื่อน ปั๊มยาก่อนเพื่อน
เบสมานี่
เออมันบวกกันอยู่เราเนียนขึ้นไป มึงปั๊มยาก่อนมึงปั๊มยาก่อน
Setting a portal.
มึงจะวิ่งไปไหนอะ
ไม่ได้วิ่งไปไหน
มันนอกวงแล้วนะ ไม่ต้องวิ่งโอ้โห
Ready.
กูกดผิด
เดี๋ยว
This won't hurt. Hold on.
ไม่ปั๊มยา
ลกลก ลกจัดลกจัด
Watch yourself. There's another squad attacking.
เรียบร้อย เนี่ยไอ้ที่ว้ามึงเนี่ยโคตรขวางกูเลย
<laughs> เออมาซ้ำกูแล้ว เออ26 26สวยสวยสวยเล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 ยสวย เจ็บเจ้าเจ็บเจ้าเจ็บเจ้าครับผมเจ็บเจ้าครับผม เฮ้ย มาเก็บกูเพื่อนเยี่ยมยอด เบสฆ่ามัน
โอ้โอ้
มันสแกนมันสแกน แหละ
โอ้
บู
ไม่ได้แล้วมันหันทุกกระบอกมันหันเราแล้วอ่ะ
เอ้ยกูได้ยิงไปกี่ damage 99 damage ได้ตายเด้ออ๋อรอ
damage กูน้อยกว่ามึงอีก
นี่99 damage please
120 กว่า damage
นี่
เออ what
ยังไม่เข้ามือ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ครับ Apex Legends นำๆกันเลยทีเดียวบอกเลยว่ามันมากถึงแม้จะโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวก็เถอะนะทุกคนนะ <laughs> เป็นไงครับชอบเกมนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าส่วน part นี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายครับ